อันนี้เป็นอีซูปี 2025 แน่นอนครับ เราจัดท้ายซิ่ง 2025 มาดูกันว่าเป็นแบบไหนมาดูกันปะพี่เขาเอาไปวิ่งพวกพัสดุพวกกล่องเบาๆ วิ่งยังไงก็ได้ให้ขิงพวกได้นี่ดูฮะ สวัสดีครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับ ส่งงานค่ำคืนนี้นะครับเนี่ยมาแล้วนะ 2025 อีซูนี่จัดทรงให้พี่เขาไปแบบว่าหล่อๆเลย อันนี้ใส่เป็นรถแคปนะครับไฟแดงโคตรหล่อเลยนะ อันนี้จัดทรงให้พี่เขาไปแบบว่าหล่อๆนะครับ ขอบคุณลูกค้าอยู่ศรีมุมเมืองนี่เองนะจัดทรงให้พี่เขาเอาไว้ชมแหละอะเอาไว้ชมแถวใกล้ๆบ้านนะ อันนี้จัดทรงให้พี่เขาไปหล่อๆเลย1นิ้วสอด ปกติถ้าเป็นรถแคปนะต้องมีแบบ1นิ้วกระดิกประมาณนี้ หรือว่า2นิ้วสอดนะ อันนี้จัดทรงให้พี่เขาแบบว่า ผมคลิปเลย1นิ้วสอดนะ ดูเนี่ยแย่แทบไม่เข้าเลยนะ แต่ก็ใช้งานได้จริงนะครับ ก็คือพี่เขาเอาไปวิ่งพวกพัสดุพวกกล่องเบาๆวิ่งแถวนี้แหละ แถวบ้านเรานี่แหละนะ ก็จัดทรงให้พี่เขาไปนะนี่ คือช่วงประตู โคตรฟิตเลยฮะ โอ้โห คมๆเลยฮะ แล้วก็วันนี้มีไฮไลท์นะครับ อันนี้เป็นอีซูปี 2025 แน่นอนครับ เราจัดท้ายซิ่ง 2025 มาดูกันว่าเป็นแบบไหนมาดูกันปะนี่นะฮะ มาดูนะฮะนี่จะเป็นท้ายซิ่ง 2025 นะครับ ก็คือจะเป็นทรงเว้าท้ายซิ่งเว้าเหมือนเดิมแหละ แต่ว่าจะจัดแบบ รูปทรงใหม่แล้วก็จะมีใส่ด้านข้างนะฮะที่เขาวิ่งพวกพัสดุอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ไม่มีอะไรเยอะ แต่ว่าเก็บงานนิดนึงภายในมาดูกัน นี่นะครับ โอ้โหนะฮะวิ่งยังไงก็ได้ให้ขิงพวกได้นี่ดูฮะ ก็คือพี่เขาจัดเป็นไฟสเต็ปด้านในนะ ก็คือควบคุมผ่านมือถือ สามารถเล่นผ่านมือถือได้นะฮะแล้วก็ไฟนี่มันจะสะดุดตาเด่นนิดนึงนะเพราะว่าไฟสีเขียวนะฮะไฟสีเขียวนี่ไม่ค่อยจะมีคนใส่กันสักเท่าไหร่นะดูเด่นไปเลยนะถ้าขี่ตามท้องถนนอะไรทั่วไปประมาณเนี้ยก็คือพี่เขาเด่นแน่นอน <laughs> ท้ายซิ่ง 2025 แล้วก็ไฟสีเขียวอย่างเงี้ยไม่มีนะไม่มีให้เห็นบ่อยๆนะครับก็จัดให้พี่เขาไปแบบว่าหล่อๆขอบคุณลูกค้านะฮะตลาดศรีบุญเมืองบ้านเรานี่แหละนะครับชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนขอแค่บอกนะครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งจัดให้นะครับหล่อๆในเนี้ยคมๆแบบนี้เลยนี่ครับ ฝากกดติดตาม TikTok ช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับมีสาระดีๆให้พี่ๆได้รับชมแน่นอนนะครับขอบคุณมากครับสุดเหนียวไปดูไฮไลท์กันไป